ทำไมต้องซื้อรถมือสองที่ตุนกะตัง Luxury Car ไปดูกัน ได้รถหรูในราคาที่จับต้องได้ อยากขับเบนซ์ บี เอ็ม แต่ไม่อยากจ่ายราคาเต็ม ที่นี่เราคัดเฉพาะรถยุโรปมือสองสภาพดี ให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาที่คุ้มค่าแบบไม่ต้องคิดเยอะ โชว์รูมสไตล์ไม่ซ้ำใคร ที่นี่ไม่มีแสงส่องสว่างแบบโชว์รูมหรู หรือพนักงานขายที่คอยเดินกดดัน แต่เป็นโชว์รูมกลางทุ่งนาที่ให้บรรยากาศสบายๆเป็นกันเอง ให้คุณได้เลือกชมรถแบบไม่ต้องเร่งรีบ รถทุกคันผ่านการตรวจสอบจาก วัน ทู คา และ Google Inspection ตรวจเช็คโครงสร้างรถทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เช็คสภาพโดยผู้เชี่ยวชาญก่อนส่งมอบ ลูกค้าซื้อรถได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ คัดเฉพาะรถคุณภาพไม่ต้องลุ้น เพราะทุกคันผ่านการตรวจเช็คอย่างละเอียด ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เอกสารครบ ซื้อไปแล้วหมดห่วง ไม่ต้องกลัวปัญหาจุกจิก ไม่สะดวกเดินทางมา เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ที่สะดวกและรวดเร็ว สามารถเลือกซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง รถทุกคันสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ซื้อขายปลอดภัยอุ่นใจทุกขั้นตอน จัดไฟแนนซ์ง่ายได้ทุกอาชีพ ที่ตุนกะตัง Luxury Car เราขึ้นชื่อเรื่องการออกรถง่ายที่สุด ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว สามารถรู้ผลภายใน ยี่สิบ นาที รอรับรถกลับบ้านได้เลย